ท่านผู้ชมครับต้องบอกท่านผู้ชมแบบนี้นะครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยผมไม่ได้ตั้งใจจะมาอัดคลิป map นี้เลยนะฮะแค่อยากจะเปลี่ยนบรรยากาศมาเล่น map ใหม่ๆดูบ้างครับและพอได้มาเล่นแล้วเนี่ยผมก็ติด map นี้เข้าเลยฮะเลยอยากจะทำคลิปลงให้ท่านผู้ชมดูครับและ map นี้มีชื่อว่า The Forge Beta
เอาละครับผมกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะฮะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเดอะอั๋นเกมครับและสำหรับวันนี้นะฮะถือว่าเป็นฤกษ์งามยามดีครับที่เราได้ออกจาก map เดิมๆนะฮะที่เราเล่นนะฮะนั่นก็คือ map เก้าสิบเก้าคืนในป่าครับมาอยู่ใน map map นี้ครับ คุ้นๆกันไหมฮะรู้สึกว่าจะดังมากเลยนะฮะช่วงนี้นะฮะเป็น map อืมอธิบายยังไงดีอะขุดหินเอาหินมาหลอมทำเป็นอาวุธเออประมาณนั้นแหละนะฮะ <laughs> ก็สำหรับวันนี้นะครับเป็นวันแรกเลยนะฮะที่ผมเล่นเกมเกมนี้ครับผมเล่นตั้งแต่เมื่อวานเอ้ยไม่ใช่เมื่อวานนี่เล่นตั้งแต่ช่วงดึกๆเมื่อคืนฮะประมาณหลังตีหนึ่งนะครับลากยาวเลยถึงจะบอกว่าเล่นวันแรกครับแต่ตัวละครผมนะฮะก็เป็นอาชีพนางฟ้าเลยท่านผู้ชมครับโอ้โหอาชีพนี่คืออาชีพที่ออกยากที่สุดในเกมนะฮะมันมีสองตัวคือนางฟ้ากับปีศาจนะครับมีปีกเหมือนกันแต่นางฟ้าเนี่ยจะปีกสีขาวส่วนปีศาจเนี่ยจะเป็นปีกสีแดงนะครับซึ่งข้อดีข้อเสียต่างกันนะครับที่ได้เนี่ยไม่ให้เติม Robux สักบาทนะฮะผมเติมโค้ดฟรีของเกมครับใครอยากได้โค้ดฟรีเดี๋ยวผมจะทิ้งโค้ดไว้ด้านล่างใต้คลิปนะฮะปักหมุดไว้ให้นะฮะเอาไปใช้กันได้เผื่อจะสุ่มได้ Angel เหมือนผมนะครับสุ่มได้อะไรคอมเมนต์บอกกันด้วยนะฮะโอเคมาสำหรับคลิปนี้ครับผมได้เรียนรู้คร่าวๆเกี่ยวกับ map map นี้แล้วนะฮะสำหรับ map นี้นะฮะเราจะต้องมีเจ้านี่ครับนี่มันเป็นอุปกรณ์ในการขุดนะฮะขุดหินมาเดี๋ยวแนะนำก่อนสำหรับคนที่ยังไม่เคยเล่นนะฮะว่ามันเล่นยังไงครับเราต้องไปขุดหินนี่เครื่องอำนวยความสะดวกในการไปเหมืองแร่ นี่มันจะเป็นหินแบบนี้นะฮะเราจะต้องมีเจ้านี่แหละเอาไว้ขุดนะครับขุดอ่าขุดขุดอุ้ยอเดสนี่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  เราจะต้องมีเจ้านี่ในการขุด อ่าแล้วเราก็ได้แร่มานะครับเมื่อได้แร่มาแล้วเนี่ยมันก็จะเป็นวัตถุดิบในการคราฟอาวุธครับแร่ที่เราได้มานะฮะมันจะคราฟได้สองอย่างนั่นก็คือหนึ่งอาวุธสองคือชุดเกราะนะครับนี่คือชุดเกราะที่ผมใส่อยู่นะฮะแล้วก็อาวุธครับอาวุธผมนี่เป็นดาบมรกตนะฮะสีเขียวอลามเลยนะฮะ damage ก็แรงระดับหนึ่งครับแต่วันนี้ครับผมได้รวบรวม item ครับที่เป็น item วัตถุดิบนะฮะที่เป็นระดับตำนานครับนั่นก็คือนี่เลยนะฮะเป็นแร่ตานะครับผม item ระดับตำนานครับกรอบสีทองนะฮะแล้วก็อะไรอีกยูเรเนียมครับผมนะฮะสีทองครับนี่สีทองเหมือนกันนะฮะแล้วก็อีกอันนึง mithril นะฮะเฮ้ย mithril มันต้องสีฟ้าไม่ใช่เหรอผมมีอยู่สี่อย่างครับซึ่งผมจะเอาทั้งสี่อย่างนี้นะฮะมาหล่อรวมกันนะครับและสร้างเป็นอาวุธครับมาดูซิว่าผมจะได้อาวุธอะไรนะฮะบอกได้ว่าแร่สีทองนี่หายากมากนะฮะกว่าจะขุดได้นะครับและเมื่อเราเอามันมาทำอาวุธนะฮะ เราจะได้อาวุธแบบไหนและอาวุธมันจะทรงพลังแค่ไหน เดี๋ยวเรามารับชมกันครับมาอ่ะอธิบายแค่นี้นะฮะคร่าวๆครับมันจะโหดกว่าดาบมรกตที่ผมใช้อยู่หรือเปล่านะฮะมามาดูกันเดี๋ยวเราไปที่ตรงหลอมกันเลยครับปึ๊บโอ้โหมืดละนี่ตรงหลอมคือตรงนี้ นี่มาเลยผมรอคอยเวลาหลอมมานานมากมาอันดับแรกเราเอาแร่ตาใส่ก่อนเลยเอาแร่ตาใส่สัก สิบอันนะครับโอ้ดูเปอร์เซ็นต์ในการได้ดิมีอะไรบ้างวะเนี่ยมีหมัดมีดาบคาตาน่ามีดาบอืมแต่จริงๆอะผมอยากได้เป็นคาตาน่านะถ้าไม่ใช่คาตาน่าก็ขอเป็นดาบใหญ่นะครับอ่ะมิทริล ใส่เข้าไป ใส่เข้าไป ใส่เข้าไปหืมเปอร์เซ็นต์ยังไม่ขึ้นออกดาบใหญ่เลยว่ะใส่เข้าไปอีก โอ้เปอร์เซ็นต์มันออกเคียวกับขวานน่ะดาบใหญ่ สิบสามเปอร์เซ็นต์ จะออกเสี่ยงไหมลองเสี่ยงดูไหม เอาวะไอเทมสีทองออกอะไรมาก็คงดีหมดมั้งนะครับ มาผมจะลองเสี่ยงดูท่านผู้ชมครับได้อะไรค่อยว่ากัน มา เอาวะกดไปแล้วนะฮะยกเลิกไม่ได้ด้วย มา ปั๊มลม โอ้โห ไอเทมระดับตำนานเยอะมาก ปั๊มลมใช้เวลานานหน่อย เท เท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  ได้อะไรจะได้อะไรขออย่างเดียวอย่าเป็นขวานนะอย่าเป็นขวานก็พอ โอ้ โอเค โอเค สมบูรณ์แบบ ดี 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 ดีมากโอ้แย่ โอ้แย่สมบูรณ์แบบ ดี แย่โอ้แย่สามเลยอ่ะโอ้ อือหือโอ้โหดูดาบที่ผมได้มาสิครับ โอ้ดาบดวงตา โอ้ดีเจ็ดสิบตำมาน damage หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ดท่านผู้ชมโอ้ ยอมรับเลย damage หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ดครับ คือดาบมรกตผมเนี่ย damage อยู่ที่ห้าสิบนะฮะโอ้โหนี่ โอ้เยี่ยมดาบใหญ่เนี่ยอาจจะมีคนบอกว่ามันตีช้าอย่างนั้นอย่างนี้นะผมเข้าใจครับแต่ผมจะเอามาเล่นให้มันโหดให้ดูนะฮะมาต่อไปก็เหลือแค่แร่สีม่วงละเดี๋ยวเรามาทำเกาะกันดีกว่าเพราะว่าเกาะที่ผมใส่อยู่เนี่ยผมเริ่มไม่ชอบแล้ว ทำเกาะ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 เกาะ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 ใส่เข้าไปเยอะๆจนกว่าจะได้เกาะที่เราต้องการนี่ไงผมอยากได้เกาะเนี่ยห้าสิบสี่ละใส่เข้าไปอีกใส่เข้าไปอีกอ่ะนี่เข้าไปมาดูซิว่าเกาะที่ผมจะได้นะฮะจะเป็นแบบไหนครับจะเป็นแบบที่ผมใส่อยู่หรือเปล่าผมอยากได้แบบที่ผมใส่อยู่มากเลยนะเพราะว่าเอ่อมันเท่ที่สุดแล้วแต่อยากได้เป็นสีอื่นนะฮะที่ผมใส่อยู่เป็นสีน้ำเงินไหมไม่สวยนะฮะมาจะได้อะไร ปั๊มลม มาทีนี้ ได้เวลาหย่อนครับผม ปึ๊บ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  ปึ๊บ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  ปึ๊บปึ๊บปึ๊บโอ้ยโอ้ยโอ้ยอย่าอย่าอย่าดีดนักสิ ได้อะไรได้อะไร แผ่นใหญ่ใหญ่แบบนี้โอ้นี่มันเกาะอะไรเนี่ย ดีโอ้แย่อื้อหือกดช้าไป ดี สมบูรณ์แบบสมบูรณ์แบบสมบูรณ์แบบ โอ้แย่สมบูรณ์แบบสมบูรณ์แบบสมบูรณ์แบบ สมบูรณ์แบบ สมบูรณ์แบบสมบูรณ์แบบโอ้ยกดช้าไปโถเอ้ย ป้องกันเท่าไหร่เอ่ยขอดูหน่อยเถอะป้องกันจะเท่าไหร่ โอเค ระดับ epic เลยนะฮะ โอ้เยี่ยมว่ะวัตถุดิบดีนี่ได้ของดีจริงๆด้วยท่านผู้ชมต่อไปเอาอะไรดีอ่ะเอาหมวกไหมหมวกต้องใช้เท่าไหร่วะถึงจะได้ ผมอยากได้หมวกที่มีปีกอ่ะ มารอบนี้เรามาดูกันซิว่าผมจะได้หมวกปีกที่ผมอยากได้หรือเปล่านะฮะโอกาสออกเนี่ยคือ ห้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะฮะแต่ว่ามีอีกแบบนึงแต่อีกแบบนึงไม่อยากได้อยากได้แบบมีปีก ดูซิว่าจะได้ไหม ปั๊มลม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  ขอหมวกที่มีปีกนะ มีปีกไหม โอ้โหมีแต่โคตรไม่เข้ากับเกาะเลยโคตรไม่เข้ากับเกาะเลยตายเถอะ สมบูรณ์แบบ ตกลง สมบูรณ์แบบ สมบูรณ์แบบ โอ้แย่สมบูรณ์แบบ สมบูรณ์แบบสมบูรณ์แบบโอ้โอ้ อือ อือ แย่แค่ครั้งเดียวเว้ย แย่แค่ครั้งเดียวโอ้โหถ้าเป็นสีที่มันเข้ากับเกาะหน่อยคงดีนะทุกคนเนาะ สีเขียวป้องกันแปดสิบโอเคยอมรับโอ้ไอเทมดีๆไม่เหลือแล้วอะมาเรามาลองเอากางเกงดู กางเกงเนี่ยเดี๋ยวผมใส่หมดเลยแล้วกันนะฮะอันไหนที่คิดว่าดีนะครับใส่เข้าไปให้หมดเลยมาแล้วมาดูซิว่ากางเกงเนี่ยจะออกไหมนะครับจะได้ไหม ปั๊มลมปึ๊บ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 แต่จริงๆอ่ะได้ดาบผมก็พอใจแล้วนะส่วนชุดเกราะเนี่ยลองลงมาเลยครับแต่ได้ดาบเดี๋ยวผมโอเคสุดละ ลุ้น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 กลัวกดพลาด โอ้โหได้ก่อ <laughs> แผ่นหินใหญ่แบบนี้ผมมั่นใจเลยเกาะโอ้โหแล้วแม่งโคตร โคตรเข้ากับหน้ากากเลย อืม ว้าวแต่กางเกงไม่เข้าเลยอะ <laughs> กางเกงเนี่ยต้องไปต้องไปหาแร่มรกตนะฮะมามาทำกางเกงละนะครับ เนี่ยถือดาบดูสิ โอ้ยดาบโคตรเท่เลยเดี๋ยวเราต้องเอาดาบนะฮะไปใส่รูนด้วยใส่รูนตรงไหนวะอัพดาบก่อน มาอัพดาบก่อนดาบยังสามารถอัพได้อีก เลือกอัพ อัพอีก อัพเข้าไปอีก อัพอีก อัพเข้าไปอีก โอ้ ลองอีกไหม อ่า อัพขึ้นอยู่เว้ยตอนนี้บวกสี่อยู่นะฮะบวกบวกสี่ damage เท่าไหร่ damage หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ดครับบวกสี่ ยัด rune ยัด rune ผมจะมี rune ระเบิดกับ rune ไฟนะฮะซึ่งตอนนี้ดาบผมใส่ได้แค่ rune เดียวผมต้องไปอัพเพิ่มถ้าอยากใส่อีกนะฮะเอาประกายไฟก่อนแล้วกันต่อใช้โอเคใส่ rune ไฟเรียบร้อยเนี่ยถือดูซิ โอ้มีประกายไฟสวยมากครับอืมแต่ถ้าอยากใส่ rune อีกนะฮะให้มีให้ใส่ rune ได้สองอันเนี่ยเราต้องอัพอีกไงท่านผู้ชมคิดว่าไง อืมเลือกให้เป็นบวกห้าโอกาสในการสร้าง หกสิบเปอร์เซ็นต์ มีโอกาสได้อยู่แหละอ่ะลองดู โอกาสในการสร้าง สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ โอ้มันต่ำลงเรื่อยๆมาท่านผู้ชมครับคือถ้าเราตีพลาดเนี่ยมันจะ drop นะฮะความสามารถของดาบเราลงนะฮะเพราะงั้นแล้วผมเอาไว้ก่อนดีกว่าวะ เออใส่ rune แค่อันเดียวก่อนแล้วกันเดี๋ยวเรามีอะไรมากกว่านี้หน่อยนะฮะเราค่อยมาตีอีกนะครับอืมโอเคโอเค แล้วเพื่อนๆผมเข้าไปอยู่ไหนกันวะเนี่ยเอาไปอวดเพื่อนๆหน่อยดีกว่า เอาเลยฮึบ เออโอ้ยล่วงทีเดียวเท่านั้นแหละทีเดียวเท่านั้นแหละ
ว่า โอ้โห เฮ้ยยังไม่ตีเลย
นี่ทีเดียวเท่านั้นแหละ เอาตัวไหนอีกตัวไหนอีก
ขอตีก่อนดิ
อ่าเอาไปตีก่อนทีไปเอาไปล่อไปตีก่อนล่อมาเดี๋ยวผมตีให้
ขอเราได้ไปก่อน เดี๋ยวมันมันอยู่ไหนวะ
นี่ไงตรงนี้เนี่ยเนี่ยเนี่ยมันเดินอยู่เนี่ยอุ้ยอุ้ยเกิดแล้วเกิดแล้ว เอาเร็วเลยผมตีแล้วตีแล้วเอาเร็วเร็วเลย
ด้วยด้วย
เอาเลยเอาเลยเอาเลยโอ้โห
ได้เงินปะวะไม่ได้อะได้แต่ได้พาวเวอร์อะ
อ่ะสลามสลามไปตีสลามก่อนเดี๋ยวผมตีให้ โอเค
เฮ้ยมีรัวๆเลย
นี่ นี่โอ้โห โคตรแรง เฮ้ยเลือดเลือดเลือดเอาแล้วตัวไม่ดูเลือดตัวเองเลย เอาทุกคนผมตีแล้วเอา โอ้ เอาเลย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 ปึ๊บโอ้โห
ไม่ทัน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 
damage ไม่ถึงอะ
ไม่ทันเหรอเดี๋ยว
damage ไม่ถึงใจเย็น
โอเคโอเคได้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 งั้นงั้นงั้นตีก่อนงั้นตีก่อนแล้วล่อไหมผมผมตีให้ทีเดียวปิดเกมโอเคตัวไหนดี
นี่นี่อยู่นี่ตรงนี้ไอเคียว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 
ไอเคียวไอเคียวโอเคเอาตีก่อนเลยตีก่อนเลยเดี๋ยวผมเข้า
มาได้มาได้เดี๋ยวตามมาได้เพื่อนตามมาได้เดี๋ยวตามได้ทีมทีม
ตีก่อนเลยตีก่อนเลย เอาละเวียงปึ๊บ
โอ้ยทีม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 
ปึ๊บปึ๊บล่วง
สวย
ให้สองทีให้สองทีพอ
ตายโอ้
ให้สองทีพอให้สองทีพออึ๊บอึ๊บล่วง
และฉันตาย
โอ้ยผมโดนอะไรอ่ะ ผมมองไม่เห็น ตัวอะไรตีผม ไม่ได้ดู ไม่ได้ดู โอเคท่านผู้ชมครับสำหรับคลิปนี้นะฮะเดี๋ยวผมขอตัวก่อนดีกว่าครับเห็น damage แล้วใช่ไหมฮะโคตรแรงครับผมนะฮะแต่ต้องฝึกก่อนนะเพราะว่าบางทีเนี่ยการออก skill ช้าการตวัดช้าไปนะฮะมันก็ทำให้เราเนี่ยพลาดตุยได้เหมือนกันนะฮะแต่เนื่องด้วยว่าเกาะเราที่แข็งแกร่งมากๆนะครับผมก็เลยน้อยนักน้อยหนาที่จะมีคนกำจัดเราได้ถ้าเราไม่เผลอนะฮะโอเคสำหรับคลิปนี้ครับคิดเห็นอย่างไรกับดาบเล่มนี้นะคิดว่าดาบเล่มนี้เนี่ยโหดหรือเปล่าคอมเมนต์บอกกันด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ครับถ้าชอบครับอย่าลืมครับกดไลค์ กด Subscribe กันด้วยนะฮะแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับไปแล้วจ้าไปเล่นต่อดีกว่า